สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมตัวนี้ครับ ตัวในตำนานอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ ยามาฮ่านะครับเนาะ DX27 นะครับสภาพสะสมนะครับสวยๆเลย นะครับ นี่เป็นซินในตำนานอีกหนึ่งตัวนะครับจากค่าย ยามาฮ่านะครับเนาะขนาด 61 คีย์นะครับ เครื่องนี้มาพร้อมกล่องกระดาษจากโรงงานนะครับนี่ YAMAHA DX27 นะครับ มีที่วางโน้ตเพลงเดิมๆนะครับมากับตัวเครื่องส่วนหม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลงเทียบนะครับตัวนี้นะครับซื้อมาใหม่ นะครับมาดูหน้าจอครับหน้าจอ นี่นะครับสวยๆเลยหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมาลองคีย์ให้ดูนะครับ นะครับ pitch bend ครับ ต่อมา modulation นะครับเนาะ นะครับ นะครับท่านไหนที่ชื่นชอบความวินเทจนะครับของตระกูล DX นะครับอันนี้คือ เป็นอีกรุ่นที่ไม่ควรพลาดนะครับก็จะเป็น ที่เล่นๆกันนะครับยอดฮิตอย่าง Yamaha DX7 นะครับ Yamaha DX7S นะครับ DX9 ก็ DX100 DX27 นะครับพวกนี้ นะครับสวยๆเลยนะครับเนาะสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ 0900917708 นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ